เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่ Adidas นะครับจะได้เปิดตัวรองเท้าใหม่ที่มีชื่อรุ่นว่า adidas X Ghosted นะครับซึ่ง Adidas รุ่นนี้ผมก็ได้ข้อมูลมาจาก Adidas ประเทศไทยได้ส่งข้อมูลมาให้ผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันว่า Adidas รุ่นนี้มีอะไรใหม่ๆแล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับไปดูกันเลยครับ
และนี่คือรองเท้า adidas x ghosted ที่มาในคอนเซปต์พุ่งทะยานสู่อีกระดับของความเร็ว สำหรับเทคโนโลยีที่เขาใส่มาใน adidas x ghosted รุ่นนี้นะครับ ก็จะมี หนึ่ง คือ Translucent Mirage Skin ครับ แล้วก็อย่างที่ สอง คือ Carbitex Speed Frame ครับ ที่จะมาช่วยเสริมความเร็วและแรงกับผู้ที่สวมใส่ครับ และรองเท้า adidas x ghosted เป็นรองเท้าฟุตบอลที่เปล่งประกายให้เห็นถึงความเร็วตั้งแต่พบเห็นเป็นครั้งแรก ด้วยการนำเสนอวัสดุที่ถือเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Adidas นั่นคือตัวรองเท้า Translucent Mirage Skin ซึ่งเป็นวัสดุชิ้นเดียวที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานสูงนำมาสานขึ้นโครงจนเป็นตัวรองเท้าแบบชิ้นเดียว ที่ไร้รอยต่อมีน้ำหนักเบา ให้การ support ที่ดี และมีความมั่นคง นอกจากนี้ตัวรองเท้ายังมีลักษณะโปร่งแสงคล้ายกับวิญญาณ ส่วนลวดลายสามแถบที่อยู่บนตัวรองเท้านั้น ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากปีกของเหยี่ยวเพเรกริน ซึ่งถือเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่ได้เร็วที่สุดในโลกนั่นเอง
อันนี้จะพูดแบบติดตลกก็คืออีกแบรนด์หนึ่งอะคอนเซปต์เหมือนแบบความเร็วแสงใช่ป่ะแต่ Adidas เนี่ยเป็น ghost ไปเลยหรือว่าเป็นผีแบบความเร็วแบบผีแบบมองไม่เห็นไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องน่าตลกว่าแบบทั้งสองค่ายเนี่ยก็แข่งกันแบบเกี่ยวกับความเร็วที่ใครเหนือกว่าใครอะไรเงี้ยผมก็ตลกในจุดนี้เหมือนกันนะครับ
สำหรับการออกแบบรองเท้าฟุตบอล adidas x ghosted ให้ออกมาเป็นรองเท้าฟุตบอลที่มีน้ำหนักเบา และสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนั้น โดยการผลิตรองเท้าคู่นี้เริ่มต้นจากการรื้อโครงสร้างของรองเท้าวิ่งตะปู และนำมาประกอบขึ้นมาใหม่ เพื่อนำมาใช้ในกีฬาฟุตบอล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการแข่งขันในยุคปัจจุบันที่ต้องการความรวดเร็วเป็นพิเศษ ผลที่ได้ออกมาก็คือโครงสร้างพื้นรองเท้า Spin Construct ที่ทำให้หน้าเท้ามีการดีดตัว สามารถตอบสนองจังหวะการออกตัวและเคลื่อนที่ด้วยความแรงในแนวตรงได้ โดยให้การ support ที่มั่นคงอีกด้วย เท่านั้นยังไม่พอ รองเท้าฟุตบอล X Ghosted ยังมีเทคโนโลยี Vacuum Fit Experience ที่จะทำให้นักฟุตบอลสามารถสัมผัสได้ถึงการระบายอากาศโดยทันทีที่สวมใส่ แถมยังช่วยมอบความกระชับพอดีเข้ากับรูปเท้าอย่างแนบเนียน ซึ่งทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้อย่างที่ต้องการ นอกจากนี้ในส่วนเทคโนโลยีใหม่ที่จะมาตอบสนองความต้องการของนักฟุตบอลในด้านการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงนั้น Adidas ยังได้คิดค้นพื้นรองเท้า Carbitex Speed Frame ที่มีแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ติดตั้งอยู่ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยวิธีการที่เปิดกว้าง และนำเอาแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งมีลักษณะและประสิทธิภาพในการใช้งานที่สูงมาก มาปรับใช้ให้อยู่ในรูปที่แบบยืดหยุ่นได้ นั่นจึงทำให้รองเท้าฟุตบอล Adidas X Ghosted เป็นรองเท้าฟุตบอลคู่แรกที่มีการใช้งานด้วยแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์ครับสำหรับในรุ่น Ghosted Plus ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท และรองเท้า Adidas X Ghosted จุดหนึ่ง จะอยู่ในราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาท ซึ่งจะมีจำหน่ายในวันที่ หนึ่ง กันยายน แต่เพื่อนๆสามารถพรีออเดอร์ได้ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปครับ
และสำหรับความรู้สึกของผมนะครับ ที่ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Adidas X Ghosted ทั้งแบบ Plus แล้วก็แบบจุดหนึ่งครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบแบบ Plus มากกว่านะครับ แต่ตัวจุดหนึ่งเนี่ยผมจะมาลอง test ให้เพื่อนๆดูแล้วกันโดยสิ่งที่ชอบหลักๆส่วนใหญ่นะครับหนึ่งก็คือผมชอบคอนเซ็ปต์ของเขาคือคำว่า Ghosted แล้วก็เปิดตัวมาเป็นสีขาวซึ่งแน่นอนว่าผีเนี่ยมันไม่มีตัวตนแล้วก็เป็นสีขาว ตรงนี้ก็คือตรงตามคอนเซปต์ อีกอย่างนึงก็คือตัว upper พื้นผิว พื้นผิวจากตัว สิบเก้า เนี่ยเวลาเปียกๆอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะลื่น และรุ่นนี้เขาเลยปรับว่ามี texture ที่มีผิวมีความหยาบมากขึ้น เน้นการ touch บอลให้ดีมากขึ้นครับ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ผมชอบที่เขาปรับปรุงขึ้นมาครับ และอย่างต่อมาก็คือตัวชุดพื้นปุ่มครับ ชุดพื้นปุ่มเราก็จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนไปจากเดิมก็คือชุดพื้นปุ่มแบบเก่าก็จะเป็นแบบที่เป็นเป็นปุ่มกลมๆ แต่ชุดพื้นปุ่มแบบใหม่เนี่ยก็คือผสมกันระหว่างปุ่มใบมีดแล้วก็ปุ่มกลมๆ ซึ่งมันน่าจะมีการเกาะยึดติดพื้นแล้วก็เวลา sprint อะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะออกตัวได้เร็วกว่าครับ นี่คือสิ่งที่ผมชอบทั้งหมดของ Adidas Ghosted นะครับในรุ่นใหม่นะครับ และถ้าใครอยากดูประสิทธิภาพของรองเท้า Adidas X Ghosted นะครับที่นักเตะระดับโลกได้ใส่กันเนี่ยเขาก็จะเปิดตัวในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่า champions league รอบน็อกเอาท์แล้วก็ฟุตบอลยูโรปา league รอบน็อกเอาท์นะครับเพื่อนๆก็ติดตามชมได้ว่านักฟุตบอลระดับโลกที่ใส่กันแต่ละคนที่เป็นพรีเซนเตอร์ของ Adidas ที่ใส่รุ่น Adidas X Ghosted เนี่ยเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในการเล่นของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆก็ไปติดตามกันได้ครับ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรองเท้า Adidas X Ghosted รุ่นใหม่ทั้งรุ่น Plus แล้วก็จุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากสั่งซื้อเนี่ยเขาก็จะเปิดขายในวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ แล้วก็มี pre-order ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมครับ เพื่อนๆก็สามารถไปจับจองกันได้ที่ร้านค้าที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย